ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามผู้คนทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาดูมาชมกันนะครับท่านผู้ชม ในสภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับ เราจะทำอย่างไรให้เราอยู่รอดนะครับท่านผู้ชม ให้เราอยู่รอด อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่กับเราต้อง ดำเนินชีวิตไปแต่ละวันนะครับ แล้วเราต้องสู่วิกฤต กับ เศรษฐกิจนะครับ ท่านผู้ชม ผมเคยพูดกับท่านผู้ชมไว้มั่งแล้วนะครับท่านผู้ชม ว่าปีนี้นะครับ อาจจะดับฝัน กับคนไทย หลายล้านคนนะครับ ดับฝันคือ หนึ่งบางคนก็อาจจะฝันไว้ว่าหนึ่งที่สำคัญอาจว่าจะปลดหนี้นะครับท่านผู้ชม แต่ผมก็เชื่อว่าหลายคนร้อย ร้อยละเก้าสิบห้าเลยก็ว่าเป็นก็คนที่เป็นหนี้กันเนี้ยนะครับท่านผู้ชม ก็หวังจะปลดหนี้นะครับ บางคนก็หวังว่าจะซื้อรถใหม่นะครับ อันนี้ผมบอกเลยแล้วว่า อาจผมถึงบอกว่ามันอาจจะดับฝันกับ คนเราปีนี้นะครับปีหกแปดเนี่ยอาจจะดับฝัน คนไทยไปหลายล้านคนนะครับท่านผู้ชม แล้วเราจะทำอย่างไรถึงให้เราอยู่รอดนะครับท่านผู้ชม กับภาวะเศรษฐกิจย่ำแย่นะครับผมต้องเชื่อเลยว่าอันนี้แค่ต้นปีนะครับท่านผู้ชม แค่ต้นปีหกแปดเนี่ยนะครับในณตอนนี้ก็เพิ่งเข้ามาแค่ต้นเดือนมกราคมเอ้ย เข้ามาแค่ ปลายเดือน แค่ต้นเดือน กุมภาพันธ์นะครับพูดที พูดผิดพูด พูดผิดพูดถูกวันนี้นะครับท่านผู้ชม แล้วผมจะให้มาดูกันนะครับ ว่าเราจะอยู่รอดโดยวิธีแบบไหนนะครับท่านผู้ชม อันนี้ผมให้มาดูกันก่อนนะครับ อันนี้ที่ผมมีอยู่ปัจจุบันนี้นะครับท่านผู้ชม คืออย่างนี้นะครับนี่ที่ผมทำ นี่ก็คือผักกวางตุ้งนะครับผักกวางตุ้งท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็คงเห็นละนะครับนี่ นะครับ แล้วที่เป็นข้างนี่ก็คือหัวแขกนะครับท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ดูผู้ชมได้ดูกันนะครับ ท่านผู้ชม นะครับอันนี้คือโหมพำนะ คือโหมพำอยู่และมีอยู่ในปัจจุบันนี้ในณวันนี้นะครับ ท่านผู้ชม ให้ดูกันหลายๆมุมนะครับท่านผู้ชม นะครับ แล้วผมก็ตัดไว้นี่นิดนึงนะครับหันหันไว้ตัดให้หน่อยนึง ก็เลยว่า มาให้ท่านผู้ดูผู้ชมได้ดูกันก่อนนะครับถ้าตัดไปแล้วอาจจะไม่เห็นนะครับท่านผู้ชม นี่ก็มาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ว่า ถ้ายิ่งเศรษฐกิจอย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชม ถ้าเราไม่ทำเลยเนี่ยนะครับ แล้วเราจะเหลืออะไรนะครับท่านผู้ชม แล้วเราจะเหลืออะไรอย่างน้อยที่เราทำอยู่อย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชม เราได้กินนะครับได้กินเราเหลือเราเหลือ เอาไปขายนะครับท่านผู้ชม ขายอย่างไรเดี๋ยวผมจะมาบอกทีหลังอีกทีนึงเดี๋ยวผมจะหาท่านผู้ชมได้ ได้ดูได้ชมกันไปก่อนในณตอนนี้ที่ผมมีอยู่นะครับ นะครับ แล้วในที่เดียวเนี้ยที่แปลงนาที่แปลงเดียวเนี้ยนะครับวันนี้ผมให้ดูแค่แปลงเดียวนะครับ ออกมาเป็นในรูปลักษณะนี้นะครับท่านผู้ชม ผมจะพยายามให้ท่านผู้ชมได้ดูได้เห็นเห็นกันรอบๆนะครับ นะครับ อันนี้ก็คือบวบนะครับท่านผู้ชม บวบ ผมพยายามผมจะให้ท่านผู้ชมอาจจะเห็นสูงหน่อยนะครับ เพราะผมไม่ได้หายใกล้นะครับให้ดูภาพกันไกลๆนะครับ อันนี้ก็คือผักกาดเบานะครับท่านผู้ชมนี่ นะครับคือผักกาดเบา นะครับ อันนี้สิ่งที่ผมทำและผมทำอยู่นะครับ เราต้องสู้เราต้องฟันฝ่ากับวิกฤต ในเศรษฐกิจนะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นเพียงแค่ต้นปีแต่ยังไม่เห็นชัดเจนนะครับ ยังไม่ยังไม่เห็นผลชัดเจน ว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ที่ผมให้ดูเนี่ยแค่เป็นพืชผักนะครับมาให้ดูนาข้าวยังไม่ดูนาข้าวนะครับ ข้าวผมก็ได้ ให้ท่านผู้ชมได้ได้ดูมามั่งแล้วเยอะแล้วนะครับอันนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นดู พืชผักนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับ ให้ดูกันนะครับ อันนี้คือวิธีทำของผม และทำเพื่อความอยู่รอดนะครับท่านผู้ชม ทำเพื่อความอยู่รอด แล้วอันนี้ก็คือผักชีลานะครับผักชีลาหรือผักชีลาว นะครับท่านผู้ชม ผมให้ดูกันนะครับ นี่ก็คือผักชีหอมนะครับท่านผู้ชม นี่ผักชีหอม ครับนี่ก็คือผักชีหอมท่านผู้ชมแล้วก็มีผักชีลามั้งนะครับ ผมให้ดูกันอันนี้ คือวิธีทำของผมและวิธีคิดของผมนะครับท่านผู้ชม แล้วอันนี้ก็คือถั่วฝักยาวนะครับ ถั่วฝักยาว ให้ดูกันนะครับ แล้วนี่ก็อีกรุ่นหนึ่งนะครับถั่วฝักยาวนะครับนี่ ผมให้ดูนะครับ อันนี้รุ่นที่กำลังเก็บเกี่ยวอยู่นะครับ แล้วรุ่นนี้ก็ กำลังเริ่มงามนะครับก็กำลังเริ่มงามแล้วนะครับ นะครับ อันนี้คือวิธีทำของผมผมต้องย้ำและวิธีคิดของผมนะครับท่านผู้ชม วิธีคิดของผม เพื่อความอยู่รอดของเราเราต้องทำนะครับ ถ้าเรายิ่งไม่ทำเนี่ยมันจะยิ่งแย่นะครับ แล้วบางคนเนี่ย ผมบอกได้เลยแล้วในภาวะเศรษฐกิจอย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชม บางทีท่านผู้ชมเนี่ย ผมเชื่อว่าอาจหลายคนจะเป็นหนี้เพิ่มนะครับเป็นหนี้เพิ่ม เนื่องจากภาวะเศรษฐกิจตกต่ำอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราไม่คิดพลิกผัน หรือทำ ทำสิ่งที่พอมารายได้เจือจุนกับครอบครัวเราเนี้ยนะครับท่านผู้ชม ครับแล้วอันนี้ก็คือฟักทองนะครับฟักทอง ท่านผู้ชม แล้วฟักทองเนี้ย ผมปลูกไว้สองสองอย่างเลยนะครับ สองอย่างเลยผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชม คำว่าสองอย่างยังไงอันนี้คือฟักทอง กินลูกแก่นะครับกินลูกแก่นี่ผมให้ดูนะครับท่านผู้ชม นี่ฟักทองลูกแก่นะครับ นี่ให้ดูกันรอบๆนะครับท่านผู้ชม เหลือไอ้นู้นถัดไปนู้นนะครับอีตรงหน้าห้างนู้นฝักทองกินลูกอ่อนนะครับอันนั้น ฝักฟักทองกินลูกอ่อน ที่ผมให้ดูเนี่ยนะครับท่านผู้ชม ผมทำหลากหลายนะครับผมทำหลากหลายหลายอย่างนะครับท่านผู้ชม เนี่ยนะครับล็อกเนี่ยคือฟักทองอ่อนนะครับท่านผู้ชมคือฟักทองอ่อน เนี่ยนะครับผมแบ่งล็อกเนี่ยนะครับ แล้วพื้นที่เนี้ยเป็นพื้นที่นานะครับนี่ผมให้ดูฟางนะครับ ฟางที่ มันยังผุมันยังเน่าไม่หมดนะครับนี่ท่านผู้ชม นี่พืช หลังนานะครับพืชในนา นะครับ พืชหลังนาในเมื่อเราไม่ได้ทำนาปังนะครับท่านผู้ชม เราต้องหาวิธีหารายได้เสริมนะครับหารายได้เสริม เพื่อความอยู่รอดนะครับ ความอยู่รอดของเรา ท่านผู้ชมเพื่อเราต้องพยายามต้อง ให้ลดค่าใช้จ่าย ของเรา ให้ได้ที่สุด ให้เยอะมากที่สุดนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็คือ อันนี้ผมทดลองนะครับท่านผู้ชมนี่ นี่ผมทดลองดูนะครับ ผมก็ยังไม่เคยทำอันนี้คือ ถั่วแดงนะครับ ถั่วแดงเม็ดใหญ่ๆนะครับหรือว่า ถั่วแดงหลวงนะครับนี่ผมทดลองมาปลูกดูนะครับ ก็ออกมาในรูปลักษณะนี้นะครับท่านผู้ชม ครับอันนี้ก็คือถั่วลิสงนะครับ ถั่วลิสง ที่ผมปลูกไว้นะครับตอนนี้ก็น่าจะได้ เกือบเกือบสองเดือนแล้วนะครับก็คิดว่าอย่างนั้นนะครับ ว่าผมทำว่ามันจะเป็นหลังนาจริงหรือไม่จริงนะครับนี่ฟาง อีตรงเนี้ยนะครับที่ปลูกถั่วลิสงเนี้ยนะครับผมไม่ได้ ย่ำฟางนะครับ อันนี้คือผมตัดออกมาแล้วที่ผมเหลือเอาไว้หว่านผักนะครับไว้หว่านผักที่ผมให้ดูมาเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชม ดูมาเมื่อกี้ แต่ทีนี้ผมจะมาพูดถึงนะครับ มีหลายคนพูดนะครับหลายคนพูดอันนี้ผมไม่ว่ากันนะครับไม่ไม่ว่ากัน แต่ถ้าเราทำอะไรเนี่ยให้เราคิดก่อนนะครับให้เราคิดก่อนท่านผู้ชม เราถึงจะไม่พลาดเราต้องหาจุดเป้าหมาย แล้วเราต้องคิดนะครับ ที่ผมได้ให้ท่านผู้ชมได้ดูเนี่ย ถ้าลังคนคิดเนี่ยจะดูออกเลยแล้วทำไมผมปลูกพืชหลากหลายนะครับท่านผู้ชม ผมเคยบอก ผมเคยพูดไว้หลายหลายคลิปมั่งละนะครับ ปลูกพืชเนี่ยพยายามอย่าปลูกพืชเชิงเดี่ยวนะครับท่านผู้ชม ให้ปลูกพืชหลากหลาย นะครับ บางครั้งบางครั้งบางคนเนี่ยบอก เออทำไปก็แค่นั้นไม่มีตลาดก็ตายใช่ถูกต้อง นะครับ แต่ท่านหลงกระแสหรือเปล่าท่านคิดหรือเปล่านะครับก่อนที่ท่านจะลงมือทำนะครับ ท่านยังไม่มีที่ขายแล้วท่านคิดไหมว่าทำแล้วท่านจะไปขายที่ไหนนะครับ ท่านผู้ชม ผมถึงบอกว่าต้องให้คิดก่อนทำนะครับท่านผู้ชม ถ้าเรา ตั้งหน้าตั้งตาไปทำอย่างเดียวนะครับทำพืชอย่างเดียวเนี่ย แล้วเรายังไม่มีที่ขายเรายังไม่มีตลาดเนี่ยแล้วเราจะทำอย่างไรนะครับท่านผู้ชม แล้วมีคลิปนึงผมเคยบอกแล้วในเมื่อเราปลูกแล้วนะครับในเมื่อเกิดความผิดพลาดขึ้นมานะครับ เกิดความผิดพลาดขึ้นมาเราต้องแก้นะครับท่านผู้ชมเราต้องแก้ อันนี้ไม่ว่ากรณีใดๆนะครับไม่ว่ากรณีใดๆ แต่ส่วนใหญ่แล้ว มันจะ ผมบอกได้เลยว่าการผิดพลาดเนี่ยมันจะมีมีมีการผิดพลาดอยู่สองอย่าง สองอย่างแค่นั้นนะครับหนึ่ง ผมบอกได้เลย คือหลักๆหลงกระแสนะครับหลงกระแสคือตามกระแสนะครับ สอง หลงกระแสแล้วคือ ขาดความยั้งคิดนะครับท่านผู้ชมขาดความยั้งคิดจริงหรือไม่นะครับ ไม่จำเป็นต้องเชื่อผมแล้วให้ท่านผู้ชมได้ไป คิดเองก่อนนะครับคิดเองก่อนว่ามันเป็นจริงเหมือนที่ผมพูดไหมนะครับ แล้วไปหลงกระแสเนี่ยหลงหลงยังไงนะครับท่านผู้ชม พอคนนั้นบอกคนนี้พูดมาเออนั่นดีนี่ดีนี่ดีนะครับแล้วไปหลงกระแสทำตาม สุดท้ายมานะครับ มันมีเยอะมันก็ขายไม่ได้นะครับมันมันมันมีเยอะมันก็ขายไม่ได้เนี่ยหลงกระแสแต่ ขาดความยั้งคิดจริงหรือไม่ให้ ท่านผู้ชมได้คิดนะครับท่านผู้ชม ผมก็พูดผมก็แนะนำได้อย่างนี้ แล้วทีนี้วิธีแก้เราก็ต้องขายนะครับท่านผู้ชมทำแล้วก็ต้องขาย ขู่แข่งอย่างไงก็ต้องขายแต่จะขายอย่างไงหนึ่งนะครับเกิดความผิดพลาดไปแล้วหนึ่ง คนในบ้านเราตำบลเราเนี่ยหรือเรามีคนรู้จักไหมที่ เขารับขายของส่งอยู่นะครับท่านผู้ชม รับขายของส่งอยู่ ที่ตามตลาดเนี่ยมีไหมก็ลองไปติดต่อเขาดูนะครับถ้าไม่มีสอง เราต้องออกวิ่งขายตามตลาดนัดนะครับผมเชื่อว่าทุกที่ต้องมีตลาดนัดเนี่ยผุดเหมือนก็ เป็นดอกเห็ดละตอนเนี้ยนะครับ เยอะนะครับเยอะ ถึงถึงจะขายดีไม่ดีตอนแรกผมก็เคยพูดไว้ละให้ไปย้อนดูนะครับตอนแรกมันก็อาจจะทำใจหน่อยนะครับท่านผู้ชมในเมื่อเขาไม่รู้จักเรานะครับ สอง ที่แน่นอนที่เป็นไปได้ที่สุด ทำเป็นรถพุ่มพวงวิ่งขายตามบ้านนะครับตามบ้านตามหมู่บ้านตามตำบลเรานะครับหมู่บ้านใกล้เคียงท่านผู้ชม ในเมื่อทำแล้วเราต้องแก้อย่างนี้อันนี้ขายได้ดีที่สุดนะครับ แล้วผมต้องบอกก่อนว่าบ้านผมเนี่ยนะครับ ตำบลผมเนี่ย แปดหมู่บ้านเนี่ยมีบ้านผม ทำผักมากที่สุดนะครับมากที่สุด แล้วเขาก็ยังทำได้นะครับเขาก็ยังทำได้แล้วก็มีตลาดนัดทุกวันมีไม่ใช่ว่าตลาดนัดนะครับมันเป็นตลาดเลยนะครับ มีทุกวัน แล้วเขาตัดผักไปขาย ในบ้านเนี้ยหน้าบ้านเนี้ยนะครับท่านผู้ชมตอนเช้าตอนเย็นเนี้ย ขายขายได้นะครับขายได้ เพราะฉะนั้นคนเราปลูกมันไม่ได้ปลูกเหมือนกันหมดแล้วบางคนก็ไม่ได้ปลูกนะครับท่านผู้ชมอันนี้ผมจะมา พูดให้ฟัง เราต้องไปเล่ขายนะครับท่านผู้ชมอันนี้ วิ่งขายได้นะครับ อันนี้คือวิธีแก้นะครับท่านผู้ชม แล้วที่ผมให้ดูเนี่ย ผมจะมาสรุปท้ายคลิปนี้ทีนึง อย่าปลูกพืชเชิงเดี่ยวนะครับ ให้ท่านดูเหมือนต้นคลิปที่ผมให้ดูปลูกพืชหลากหลาย นะครับ เราจะขายได้ทุกอย่างนะครับ เนี่ยแล้วทีนี้ผมมาย้อนย้อนมาถึงเรื่องถั่วถั่วฝักยาวเนี่ยทำไมผมปลูกไล่รุ่นนะครับท่านผู้ชมคนปลูกเยอะ นะครับ ที่ผมให้ดูเนี่ยนะครับท่านผู้ชม ถ้าถ้าอากาศปกติเนี่ยนะครับสี่อย่างละสี่ล็อกสี่แถวเนี่ย เก็บทุกวันเนี่ยนะครับ วันนึงวันละสิบกิโลนะครับวันละสิบกิโล ได้เลยนะครับแต่ช่วงนี้ไม่ถึงนะครับ มันเป็นอากาศหนาวอยู่นะครับก็วันละ สักสี่ห้าโลห้าหกโลเป็นบางวันนะครับ อันนี้นะครับ ผมปลูกแค่หอขายไปวันๆนะครับ เนื่องจากคนทำเยอะนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยเมื่อคนทำเยอะไม่ว่าอะไรของทุกอย่างมันถูกนะครับท่านผู้ชม ของทุกอย่างมันถูกแล้วต่อไปมันก็จะขายไม่ได้นะครับ แม้แต่กิโลสิบบาทขายไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเราจะปลูกพืชเราต้องพยายามดูบางครั้งนะครับบางครั้ง แต่ถ้าเป็นบวบเนี่ยนะครับท่านผู้ชม อันนี้ในพื้นที่บ้านผมนะครับในพื้นที่บ้านผม บวบเนี่ย ส่งเนี่ยกิโลละยี่สิบบาทนะครับกิโลยี่สิบบาท ไม่เคยต่ำนี้สักทีนะครับราคาส่ง ห้ากิโลนะครับถุงหนึ่งห้ากิโลเนี่ย ผมส่งเขาเนี่ย ถุงละร้อยนะครับท่านผู้ชมตอนนี้มันก็ยังไม่งามเท่าไหร่นะครับมันก็ ผมเพิ่งมาซ่อมและปลูกใหม่นะครับ ท่านผู้ชมอันนี้มาให้ดูกันนะครับ ความอยู่รอด นะครับและความเป็นไปได้ ของชีวิตประจำวันของเรา นะครับ ให้ที่ผมให้ดูเนี่ยไม่ใช่ว่า ผมเอามาอวดอ้างนะครับแล้วผมเอามาให้ดูเป็นแค่เพียงตัวอย่างนะครับเป็นแค่เพียงตัวอย่าง ที่เราต้องทำเงิน นะครับ ช่วย ลดค่าใช้จ่ายในครอบครัวของเรานะครับในภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับ นี่ผมให้ดูแค่เป็นพืชผักก่อนนะครับอันนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม ก็ ค่อยเจอเจอกันกับ อีก คลิปต่อไปนะครับก็ยังไงก็ ขอเป็นกำลังใจให้ กับผมด้วยนะครับสวัสดีครับ